อนิเมะแนวความรักในเพศเดียวกัน ถ้าเป็นผู้ชายก็จะเรียกว่าอนิเมะวาย ส่วนถ้าเป็นผู้หญิงก็จะเรียกกันว่าอนิเมะยูริกันใช่ไหมครับ เอาจริงๆทั้งสองแนวไม่ว่าจะเป็นวายหรือยูริก็ถือว่าเป็นแนวที่ค่อนข้างเฉพาะกลุ่มอยู่พอสมควรเลย แต่คนที่ดูส่วนมากจะสลับกัน แนววายคนดูส่วนมากจะเป็นผู้หญิงที่ดูเยอะ เพราะมีโมเมนต์ฟินๆให้ได้จิกหมอนกัน ส่วนอนิเมะแนวยูริก็จะเป็นฝั่งผู้ชายที่ดูเยอะ เพราะได้เห็นสาวๆในโลกอนิเมะได้กันเอง ได้เห็นฉาก service มันๆ โดยไม่ต้องมีชายใดมาแตะต้อง วันนี้ผมมีอนิเมะเรื่องหนึ่งมานำเสนอครับ อนิเมะที่ถ้าดูจากภายนอกมันคืออนิเมะวาย แต่ถ้าดูจริงๆมันไม่ได้วาย แต่ถ้าดูใหม่อีกทีแม่งก็วายนี่หว่า และผมรับรองได้เลยว่าดูได้ทุกเพศทุกวัยจริงๆครับ กับเรื่อง Gōkon ni Ittara Onna ga Inakatta Hanashi หรือเรื่องนัดบอดวันนี้สาวๆอยู่ไหนครับ เรื่องราวมีอยู่ว่าแก๊งหนุ่มมหาลัยสามคนอย่างโทคิวะ อาซากิ และฮากิ ได้รับคำเชิญไปนัดบอดจากซึโอ เพื่อนที่มหาลัยเดียวกัน แต่เมื่อทั้งสามไปถึงห้องที่นัดกันเอาไว้กลับกลายเป็นหนุ่มหล่อหน้าตาดีสามคนนั่งรอกันอยู่ซะอย่างนั้น ถึงจะเป็นหนุ่มหล่อก็จริง แต่ทั้งสามคนภายในเป็นผู้หญิงทั้งหมดเลย ประกอบไปด้วยซึโอ ฟูจิ และโคฮาคุ ซึ่งพวกเธอไม่ได้เป็นทอมหรืออะไรนะครับ แต่พวกเธอทำงานเป็นบาร์เทนเดอร์ในบาร์ที่ใช้ธีมของร้านเป็นสาวหล่อแต่งเป็นผู้ชาย เรื่องวุ่นๆของการสร้างความสัมพันธ์ของหกคน สามคู่จึงเริ่มต้นขึ้น ดั้งเดิมเรื่องนี้เป็นมังงะที่แต่งและวาดขึ้นมาโดยคุณอาโอคาวะนานะ ลงในเว็บไซต์ Pixiv ที่เป็นเหมือนชุมชนออนไลน์ของเหล่าศิลปินงานศิลป์ต่างๆ โดยเฉพาะในญี่ปุ่นไม่ว่าจะเป็นภาพอาร์ตหรือแม้แต่มังงะ เรื่องนัดบอดวันนี้สาวๆอยู่ไหนครับ ก็ได้ลงที่ Pixiv เป็นที่แรกเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา ก่อนที่จะได้รับความนิยมไปเตะตาบริษัทยักษ์ใหญ่เลยอย่าง Square Enix จึงได้ติดต่อซื้อลิขสิทธิ์ไปลงในนิตยสารออนไลน์ที่ชื่อกังกังออนไลน์ ตั้งแต่วันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งจนถึงปัจจุบันก็มีการรวมเล่มไปแล้วกว่า แปด เล่มด้วยกัน ก่อนที่ความนิยมของมันจะได้รับการดัดแปลงแบบข้ามขั้นเลยครับ พอเรื่องนี้กลายเป็นซีรีส์ live action ก่อนที่จะเป็นอนิเมะด้วยซ้ำ โดยเริ่มฉายในช่วงเดือนตุลาคมจนถึงเดือนธันวาคม สองพันยี่สิบสอง ทางช่องคันไซทีวี ก่อนที่จะประกาศว่าจะดัดแปลงเป็นอนิเมะเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาครับ โดยเริ่มฉายตอนต้นเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบสี่ เป็นต้นมา โดยสตูดิโอที่ได้รับหน้าที่รังสรรค์ผลงานคืออาชีโปรดักชั่น สตูดิโอเก่าแก่ที่ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ซึ่งในซีซั่นนี้เอง สตูดิโอนี้ก็ทำอีกเรื่องฉายพร้อมๆกันด้วย อย่างเรื่องแต่งงานที่ว่านี่เรื่องจริงเหรอครับ มาดูทางด้านของการ cast นักพากย์ของเรื่องนี้กันครับ ถือเป็นโจทย์ที่หินอยู่พอสมควรเลย เพราะว่านักพากย์ฝ่ายหญิงนี่จะต้องทำเสียงเลียนแบบผู้ชาย หรือทำให้เหมือนผู้ชายสไตล์หนุ่มหล่อให้ได้มากที่สุด ผมขออนุญาตพาไปดูทีละคู่ก็แล้วกันครับ คู่แรกอย่างซึโอะกับโทคิวะ ทางด้านฝ่ายหญิงแต่แต่งชายอย่างซึโอะสาวมหาลัยที่อยู่ในร่างแต่งชายแล้วแทบจะเป็นเทพบุตรที่หญิงสาวทุกคนจะต้องหลงไหลได้รับเสียงพากย์โดยคุณโคมัตสึมิคาโกะนักพากย์ผู้มีประสบการณ์โชคโชนและพากย์ได้หลากหลายบทบาทเธอสร้างชื่อมาจากบทบาทสาวทอมบอยในเรื่องนิเซโคอิกับบทซึกุมิเซอิชิโร่หรือถ้าเอาในปัจจุบันคนอาจจะคุ้นเคยกับเสียงเธอในวิดีโอเกมเสียมากกว่าไม่ว่าจะเป็นเฟยเซียวจาก Honkai Star Rail หรือเซนติจากเกมนิเกะ ส่วนฝั่งผู้ชายอย่างพ่อหนุ่มพระเอกอนิเมะหนึ่งศูนย์หนึ่งอย่างโทคิวะก็ได้คุณทาเกอุจิชุนสุเกะหรือโปรดิวเซอร์หน้าโหดจาก The Idol Master Cinderella Girl นั่นเองครับคู่ต่อมาจะเป็นคู่ที่นิสัยต่างกันลิบลับอย่างฟูจิกับอาซากิเริ่มกันที่ฟูจิสาวนักวาดโดจินแนวชายรักชายที่ติดเรทสิบแปดบวกผู้มีนิสัยเอื่อยๆร่างปกติของเธอจะเป็นสาวแว่นนักวาดการ์ตูนแต่พอแปลงร่างกลายเป็นผู้ชายกลายเป็นหนุ่มหล่อ taste ดีซะอย่างนั้นได้รับเสียงพากย์โดยคุณยูกิอาโออิหรือน้องเมาเมาจากเรื่องสืบคดีปริศนาหมอยาตำรับโคมแดงนั่นเองครับส่วนฝ่ายชายอย่างอาซากิหนุ่มน้อยน่ารักที่นิสัยเข้ากับคนง่ายและชอบทำตัวนุ่มฟูได้เสียงพากย์โดยคุณโฮริเอะชุนหรือพ่อหนุ่มอิจิคาวะคิโยทาโร่จากเรื่องเธอผู้อันตรายต่อใจผมนั่นเองครับ คู่สุดท้ายอย่างโคฮาคุกับฮากิโคฮาคุนั้นด้วยความที่เธอผิวคล้ำและผมทองเมื่ออยู่ในร่างผู้หญิงจะให้ความรู้สึกเหมือนสาวแก้วหน่อยๆแต่เมื่ออยู่ในร่างผู้ชายจะกลายเป็นหนุ่มแยงกี้หน้าหล่อที่สาวๆสายชอบผู้ชายดุๆจะตกหลุมรักได้รับเสียงพากย์โดยคุณโทยามะนาโอะหรือก็คือซาราชินะลูกะจากเรื่องแฟนเช่านั่นเองส่วนเจ้าฮากิเพื่อนพระเอกหนึ่งศูนย์หนึ่งอีกคนก็ได้รับเสียงพากย์โดยคุณคาจิวระกากุโตะจากบททาดาโนะฮิโตฮิโตะพระเอกจากเรื่องโฉมงามพูดไม่เก่งกับผองเพื่อนไม่เต็มเต็งนั่นเองครับจะเห็นได้เลยว่าแคสนักพากย์ถือว่าใช้งานตัวท็อปอยู่ไม่น้อยเลย การดำเนินเรื่องจะเป็นแบบอนิเมะ love comedy เลยซึ่งเอาจริงๆอนิเมะเรื่องนี้ไม่ได้นับเป็นอนิเมะวายอะไรหรอกครับมันเป็นแค่กิมมิคที่เอามาใส่เฉยๆเพราะในเรื่องคู่พระนางก็เป็นชายหญิงอยู่ดีแต่เลือกที่จะนำเสนอออกมาให้ดูเหมือนแนววายแทนโมเมนต์ต่างๆในเรื่องจะเหมือนเห็นคู่ผู้ชายจีบกันซึ่งในแต่ละคู่จะให้อารมณ์ต่างกันไปคู่หลักอย่างซูโอกับโทคิวะจะให้อารมณ์เหมือนซูโอจะเป็นฝ่ายลุกจีบในร่างผู้ชายอยู่ตลอดเวลาจนบางทีคนดูก็แซวว่าอิตาโทคิวะตอนนี้กลายเป็นผู้หญิงไปแล้วซึ่งก็มีการวิเคราะห์กันด้วยว่าหรือที่จริงแล้วซูโอจะมีความมั่นใจเมื่อแต่งเป็นชายเท่านั้นและเธออาจจะชอบโทคิวะมาก่อนนานแล้วด้วยแต่ยังไม่กล้าลุกใส่เสียทีคู่ของฟูจิกับอาซากิจะให้อารมณ์เหมือน introvert คุยกับ extrovert และจะชอบมีโมเมนต์ที่ฟูจิชอบพาตัวอาซากิไปที่แปลกๆอยู่บ่อยๆหรือให้ช่วยงานเธออยู่บ่อยๆเช่นโดจินสิบแปดบวกส่วนคู่โคฮาคุกับฮากินั้นจะแตกต่างกับคู่อื่นเลยครับเพราะโคฮาคุถึงแม้จะอยู่ในร่างผู้ชายแต่ก็มีความเป็นผู้หญิงสูงมากเมื่ออยู่กับฮากิแทบจะเป็นเหมือนคู่ชายหญิงทั่วไปเลยเพียงแต่ผู้หญิงมันแต่งตัวเป็นผู้ชายเท่านั้นเองครับ เอาจริงๆผมว่าเรื่องนี้สามารถดูได้หมดทั้งหญิงและชายเลยครับ เพราะมันเป็นอนิเมะเบาสมองดูสบาย ที่มีความตลกสไตล์ love comedy อยู่พอสมควร และฉาก service ที่ถูกใจสาวๆเยอะพอสมควร แต่ผมบอกเลยว่าร่างปกติของพวกเธอนั้นก็สวยน่ารักกันทุกคนอีกด้วย แต่นานๆจะโผล่มาที สามารถหาดูได้ที่ YouTube ช่อง Anyone Thailand Bilibili และ Netflix ครับ เป็นอีกเรื่องที่ไม่ควรพลาดในซีซั่นนี้เลยสำหรับใครที่ชอบดูอนิเมะสาย love comedy สุดท้ายหากชอบคอนเทนต์ของช่องอนิเมะไทย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ